ครับไส้ปลานะครับจะประมาณนี้เลยนะครับ ครับตรงนี้ครับเป็นบ่อจังกิโลนะครับอ่าถ้าไผ่อยากได้ปลากินก็คือมาเลยนะครับอ่าเจ้าของอ่าเป็นฮือจังกิโลออกนะครับ ครับตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศของบ่อตกปลานะครับ เราจะให้ดูบรรยากาศ อ่ารอบๆนะครับ ครับสวัสดีครับผมผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับตอนนี้เรายืนอยู่บนแพนะครับ เราจะมา อ่าตกปลากัน ครับตอนนี้นะครับเราจะไปตรงที่แพลอยน้ำนะครับเราอ่ามาลองเทสอ่าดูนะครับว่าตรงนั้นนะครับ จะมีฝา อะไรยังนะครับ อ่านะครับเราจะขึ้นไปตรงอ่าแพลอยน้ำตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันมีมุมตกอยู่หลายมุมนะครับ แล้วแต่นักตกปลาจะเลือกเองนะครับ นะครับตรงนี้เป็นบริเวณแพนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่บริเวณแพแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองตกดูนะครับว่า ปลาจะกินดีขนาดไหนนะครับ เนี่ยนะครับเรามา action ตรงกลาง แพนะครับ จะจะเยอะมากเลยนะครับ ดูนะครับดูกันโกงเลยนะครับ นี่ครับนี่อ่าไส้นี่เลยนะครับ คือนี่นะครับเป็นนิ้นไส้ประมาณนี้นะครับ เป็นว่าสามารถคัดไส้ไปได้นะครับถ้าตัวน้อยๆก็ สามารถปล่อยได้นะครับแต่ก็ค่อยๆปล่อยลงน้ำน้อยนะครับบดีโยนนะครับเนาะ ครับกฎกติกาของนักตกปลาที่ดีนะครับ ครับตรงนี้เราอยู่ที่บ่อตกปลานะครับเป็นบ่ออ่าชั่งกิโลนะครับอันนี้ครับเป็นบริเวณที่เรานั่งอยู่นะครับวันนี้เรามาเทศปลากันนะครับ นะครับนี่เป็นบริเวณ อ่ารอบๆของบ่อนะครับ มีลมไม้เหมือนกันนะครับ ครับลมไม้ คันใหญ่ๆนะครับสามารถขี่รอบๆวนๆรอบๆได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเรามา เทศป่านะครับวันนี้ ไส้นิ้นนะครับนิ้นงามๆนะครับ ครับอันนี้ไส้ ใหญ่ก็มีนี่ก็มีนะครับอันนี้เป็นไส้น้อยนะครับ นะครับตัวต่อไปนะครับ นะครับดู action กันนะครับ นะครับนี่ไส้ใหญ่นะครับ โอเค โอ้นี่นะครับปลากินเรื่อยๆนะครับกินจัดกินโดนะครับ ไส้ใหญ่ๆนะครับต้องเตรียมตังมาหลายๆหน่อยนะเนี่ย action สวยๆนะครับ ปลากินทีๆนะครับ นี่ครับกินจัดกินดุนะครับ ยืนมาดู
ไซส์เล็ก
โอ้นี่นะครับกินจัดครับกินดุต้องบ่อนี่เลยนะครับ เยอะมากนะครับเยอะมากครับปลา นะครับเรามาดูนะครับ ถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยไม่หมดนะครับ นี่นะครับไอ้ไส้ใหญ่ๆนะครับ ครับแค่บักกี้วินะครับ ครับบักกี้วิก็ อ่า ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ไส้ใหญ่ๆนะครับ นะครับถ้าไผ่ปาล์มนะครับปาล์มที่อื่นอ่ะมาเลยครับ นี่นะครับกัน action สวยๆนะครับ นี่ถ้าไผ่ปาล์มที่ไหนครับมาได้ที่ไหนนะครับ อ่าบอนี่เลยนะครับ เยอะขนาดปลานะครับ <laughs> เนี่ยครับ อ่านี่นะครับ ครับแนะนำเอาเบ็ด action มานะครับเบ็ดกันน้อยๆนะครับ มันจะได้ action งามๆนะครับ ใส่ตัวใหญ่ๆนะครับที่เขาหันนี่นะครับเดี๋ยวดินโซเบ็ด นะขนาดเลยนะครับ เอาเนี่ยนะครับแรงเยอะมากๆนะครับ อันนี้นะครับเพิ่นแนะนำนะครับว่าถ้าได้ตัวน้อยๆก็ค่อยๆปล่อยนะครับนะครับค่อยๆปล่อยลงน้ำนะครับ อ่าเราค่อยๆเอาวางลงน้ำได้เลยนะครับเราจะเดินไป อ่าเทสดูบ่อป่านะครับรอบๆบ่อนะครับครับเดี๋ยวเราจะไปตกดูตรงมุมนี้นะครับเป็นตรงมุมนะครับแล้วก็อ่ามันจะดูลมลื่นนะครับ อ่านี่นะครับนี่เป็นอีกมุมหนึงนะครับที่เรามาเทสอ่าดูนะครับ ไส้จะใหญ่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ โอ้เนี่ยนะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าไส้จะได้ประมาณไหนนะครับ โอ้นี่นะครับ ประมาณ โอ้ประมาณใหญ่เหมือนกันนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นนักตกปลานะครับที่มานั่งกันอยู่ตรงขอบซ่านี่นะครับ
ครับผม
โอเค
นี่ดำกิ๊กไฟฟ้าเนี่ย
อ่านี่นะครับตกไส้ใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับปลาที่ตกได้นะครับนินไส้ใหญ่ๆเนาะ อันนี้เสียนจากไหนครับ
หนองหล่มครับ
บ้านไหนก็
บ้านหนองลมครับ
ซอย บ้านหนองหล่มครับ
บ้านหนองลมอ่านี่นะครับเสียนบ้านหนองลม
ไง
เอานี่นะครับ
ที่หลังงามกว่า
ใส่หกนิ้ว
โอ้ โอ้นี่นะครับ มาดูปลาของเสียนที่มันตกได้นะครับ
ครับ
เอานี่นะครับ
ใส่บิ๊กบิ๊กนั่นเลยครับ
อืมอ่า
มาพุ่นหนึ่งตัวแล้วครับ
โอเค เอาพุ่นทำตัวนะครับอันนี้เสียนลูกจากไหนนะ
เวียงชัยครับบันไดครับ
อ่านี่เสียนลูกจากเวียงชัยบันได้เนาะ ครับจากการที่เราเทสดูอาการตกปลานะครับผมแนะนำให้เอาคัน action ครับอ่าริวหรือสปิวครับคันเล็กๆมานะครับเพื่อว่าปลาเนี่ยตัวใหญ่ครับแล้วก็การจะได้ action สวยๆครับการโค้งแล้วก็ดึงแรงนะครับเพื่อความมันนะครับอ่าคันเล็กๆจะดีกว่านะครับ ครับนี่นะครับผลงานของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เต็มๆเลยครับตัวใหญ่ๆ ไส้ใหญ่ๆนะครับ ครับตรงนี้นะครับเป็นแก้วมังกรจากสวนเนาะสดๆจากสวนเนาะ
เจ้า
โอ้นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมา ชิมให้น้อยนะครับ
เจ้า
อันนี้รสอะไรครับ
อันนี้ถ้าถ้าแกนหมางามนี่ <laughs> เจ้าถามคุณแม่คนเดียวนะเจ้า
<laughs> อ๋อนี่นะครับเป็นว่าอันนี้ขายพิเศษนะคือสิบบาทมาก่อน
เจ้า เจ้า
อ๋อสิบบาทนะครับเราจะมาจิ้มให้น้อยนะครับ อืม อร่อยครับเพราะรสชาติมัน สดจากสวนนะครับก็เลยรสชาติจะรู้สึกสดๆนะครับ อืมในสวนเป็นไม่ขายนะครับสิบบาทนะครับโลสิบบาท <laughs> ครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของบ่อแล้วนะครับอันนี้เป็นบ่อปลาชื่อ
บ่อปลาครอบครัวเฮาเจ้า
อ่าบ่อปลาครอบครัวเฮาเนาะอันนี้จะอยู่ตรงนี้จำนวนหนึ่งบ่อแล้วก็ตรงนี้จะมีประมาณกี่บ่อครับ
มีสองบ่อเจ้าบ่อฟังพุ่นเจ้า
สองบ่อเนาะ อ๋อฝั่งโน้นแห่งบ่อหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ไอ้ปลานี่ตรงนี้จะคิดยังไงบ่ฮู้ครับอ่า
ค่ะ ป่าโลหกสิบบาทเลยเจ้า
ปลาโลหกสิบบาทเนาะกาเบ็ดนี่
เจ้า บ่มีเจือเจ้าตอนนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้เนาะอ๋อตอนนี้นะครับเปิ้นยังบักคิดกาเบ็ดนะครับคือมาตกอ่า
ได้เลยเจ้า
ได้เลยนะครับคิดกิโลแค่หกสิบบาทเนาะ
ค่ะ
หกสิบบาทแล้วก็ถ้าปลาไส้เล็กๆเนี่ย
ตอนนี้ปล่อยนี่ก็ปล่อยได้เจ้าแต่ว่าต้อง ถนอมปลารึหน่อยเด้อเจ้า
อ๋อคือว่าก้อยๆเอาปล่อยลงไปเนาะครับเนาะเขาก็คัดตัวใหญ่ๆได้นะครับเนาะคือว่าถ้าตัวเล็กเกินไปก็เขาก็เขาก็ปล่อยคืนคืนไปก่อนนะครับเนาะ
เจ้า เจ้า ค่ะ
ครับแล้วก็อันนี้เขาจะถามเบอร์โทรเนาะ
เจ้า เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดสาม ค่ะ
อ่าศูนย์แปดสามนะครับ
ศูนย์สองหก เจ้าแปดสองห้าศูนย์เจ้า
ครับ อ่าแปดสองห้าศูนย์ครับในบ่อนี้เปิ้นก็จะมีอ่าอ่ายังขายพ้องครับ
มีก๋วยเตี๋ยวกับน้ำครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยเตี๋ยวก็มีเนาะแล้วก็เป็นน้ำ
เป็นน้ำ
น้ำก็บะแป้งมันก็ครับประมาณ
บ่แพงครับ สิบบาทถึงซาวบาทครับ
นะ อ่าสิบบาทสบาทน้ำนะครับเนาะก๋วยเตี๋ยวก็ประมาณกี่บาทครับถ้วยหนึ่ง
ถ้วยหนึ่งสามสิบครับ
อ๋อสามสิบกว่าบาทเนาะอันนี้ครับกับบริเวณไอของเปิ้นก็ไว้การก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้ำด้วยนะครับอันนี้ก็บอวิวปลาปลาเยอะนะครับปลาเยอะจัดนะครับครับผมครับขอบคุณจ้านะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมตี๋ใหญ่ยากุซ่า ชาแนลนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม